ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ยุทธจักรสีกากีระอุศึกบิ๊กโจ๊ก and บิ๊กเต่าผบตรอย่าซุกขยะไว้ใต้พรมก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าตอนนี้นะครับเรื่องของระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กเต่าที่ออกมาให้ข่าวหรือข้อมูลต่างๆนะครับแล้วรู้สึกว่าผบตรเองนะครับเรียกทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปเคลียร์เข้าไปคุยแต่อย่างที่ผมบอกผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับการที่บิ๊กโจ๊กออกมาให้ข่าวการที่บิ๊กต่อบิ๊กเต่าออกมาให้ข่าวมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนวันนี้นะครับขยะที่อยู่ใต้พรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันสมควรจะโดนสะสางได้แล้วไหมมันสมควรจะเปิดเผยออกมาได้แล้วไหมไม่ใช่วันนี้นะครับพยายามที่จะไกลเกลี่ยพยายามที่จะนี่เพื่อให้นะครับขยะที่ซุกเอาไว้ใต้พรมเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าการที่ออกมาตอนนี้การที่ออกมาให้ข่าวไม่ว่าจะเป็นบิ๊กต่อไอ้บิ๊กเต่าไม่ว่าจะเป็นบิ๊กโจ๊กเองนะครับการออกมาให้ข่าวมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในการเปิดเผยข้อมูลต่างๆที่ประชาชนหลายๆคนไม่รู้นะครับแต่วันนี้พยายามที่จะปกปิดหรือเปล่าพยายามที่จะซุกอะไรไว้หรือเปล่าก็ต้องติดตามในเรื่องนี้ยุทธจักรสีกากีเนี่ยระอุศึกบิ๊กโจ๊ก and บิ๊กเต่าผบตรอย่าซุกขยะไว้ใต้พรมนะครับการออกมาหย่าศึกและสั่งปิดปากทั้งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พลตำรวจตรีจรูญเกียรติให้ยุติการให้ข่าวการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของผบตรแม้อาจทำให้ศึกสีกากีที่ร้อนระอุดุเดือดเลือดพล่านตอนนี้ลดความรุนแรงลงได้แต่ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคลื่นใต้น้ำในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจากการงัดกันเองของบิ๊กตำรวจก่อตัวขึ้นแล้วและเป็นคลื่นลมแรงที่จะส่งผลไปถึงการแต่งตั้งผบตรคนใหม่ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนนี้อย่างเห็นได้ชัด เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรออกมาระบุว่าจะเรียกสองบิ๊กตำรวจที่กำลังเปิดศึกทางคดีและวิวาทกันอย่างดุเดือดในขณะนี้มาพูดคุยปรับความเข้าใจกันจากผลพวงของคดีเว็บพนันออนไลน์คือบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรกับบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรองผบชกโดยผบตรนะครับบอกเหตุผลของการเรียกทั้งสองมานั่งคุยกันว่าเป็นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่มีการออกไปในสื่อโซเชียลอย่างมากนะครับบางเรื่อง บางอย่างนะครับยังไม่ชัดเจนว่าจริงหรือไม่จริงทำให้เกิดความเสียหายเพราะขณะนี้ยังไม่มีการดำเนินคดียังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาการแจ้งข้อกล่าวหาให้ชัดเจนก่อนแต่เอกสารหลุดไปในโลกโซเชียลนะครับเท็จจริงยังไม่รู้ พี่ไม่ได้ลอยตัวมีการพูดคุยกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ทุกวันแต่ผมลงไปเข้าข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้ถ้าพยานหลักฐานถึงไหนเราว่ากันตามพยานหลักฐานไม่ว่าจะไปเป็นปั้นเป็นพยานหลักฐานไม่มีที่จะไปปั้นพยานหลักฐานเพราะที่สุดแล้วก็ตรวจสอบได้ทางวิทยาศาสตร์เรื่องทั้งหมดที่ออกมายังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาทุกวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังบริสุทธิ์อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้เรียกนะครับทั้งสองฝ่ายพูดคุยกันทั้งเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารมันทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรเสียหายเรื่องคดีเรามีคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงพอมีมูลก็ต้องกับตั้งกรรมการสอบสวนวินัยและอาญาอยู่แล้วขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนข้อเท็จจริงผบ.ตร.ระบุ อย่างไรก็ตามจนถึงเย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ยังไม่พบว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่อย่างใดการที่ผบ.ตร.จะเข้ามาเป็นคนกลางในการปรับความเข้าใจของตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งสองคนในฐานะผู้นำองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นเรื่องที่หลายคนพอเข้าใจได้เพราะในฐานะผู้นำองค์กรสูงสุดของตำรวจการที่นายตำรวจระดับนายพลเปิดศึกฟาดกันเองกลายเป็นเรื่องคมเฉือนคมตำรวจตัดตำรวจโดยทั้งสองคนใช้คำพูดการสื่อสารที่ทิ่มแทงใส่กันแบบไม่ยั้งจนกลายเป็นศึกมวยคู่เอกของวงการตำรวจในขณะนี้มันก็ย่อมทำให้สังคมมองตั้งและ มันก็ทำให้สังคมต้องมองและตั้งคำถามกันว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นกับองค์กรตำรวจ ที่นายตำรวจระดับผู้ใหญ่เปิดศึกใส่กันดังทั้งนั้นดังนั้นนะครับที่นายตำรวจระดับผู้ใหญ่เปิดศึกใส่กันดังนั้นการที่ผบ.ตร.ลงมาเป็นสื่อกลางกาวใจเรียกทั้งสองมาคุยกันก็เป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้แต่สิ่งสำคัญคือตัวพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ต้องไม่ทำให้เกิดผลกระทบในเรื่องของรูปคดีสำหรับสำนวนการสืบสวนคดีเว็บพนันที่ตามข่าวระบุว่าพบเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์โดยเฉพาะของมินนี่มีการจ่ายเงินผลประโยชน์เป็นจำนวนมากให้กับคนในเครื่องแบบวงการสีกากีจนมีการเอาผิดยื่นฟ้องร้องเอาผิดไปแล้วหลายรายและกำลังสอบสวนขยายผลอีกหลายคน ที่ตามมาที่ตามข่าวมีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์รวมอยู่ด้วยเพราะหากผบ.ตร.เรียกทั้งสองเข้ามาคุยกันแล้วหากต่อมาการสืบสวนของตำรวจเปลี่ยนแปลงไปกลางคันไม่ได้มีการขยายผลเอาผิดกับตำรวจคนอื่นที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมจากสำนวนแรกที่ส่งไปยังสำนักงานคณะกรรมการปปช.ถ้าหากเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นกลายเป็นว่ามวยล้มต้มคนดู สังคมย่อมวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่ามีการเจรจาเกี้ยเสียกันระหว่างบิ๊กสีกากีในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังผบ.ตร.ลงมาเคลียร์เข้าทำนองขอกันกินมากกว่านี้เราตำรวจด้วยกันเสือไม่กินเนื้อเสือถ้าออกมาแบบนี้นอกจากวงการตำรวจจะเสียหายแล้วตัวผบ.ตร.ที่กำลังจะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยานี้ก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ไม่ดีได้จนทำให้ลงจากตำแหน่งอย่างไม่สง่างามเพราะต้นเรื่องที่ทำให้เกิดศึกดังกล่าว ถือว่าเป็นคดีสำคัญที่หลายคนสนใจโดยเฉพาะข้อกล่าวหาตามข่าวที่ปรากฏทำนองพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับกับพวกรวมห้าคนโดนสอบสวนว่าร่วมกันกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและมาตราหนึ่งสี่เก้าเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินโดยมีเส้นทางการเงินโยงถึงกลุ่มบัญชีม้าเครือข่ายเว็บพนันมินนี่หรือธัญนันท์สุจิตชินศรี อีกทั้งอาจมีการเตรียมดำเนินคดีข้อหาฟอกเงินเพิ่มแต่ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ตั้งนะครับแถลงข่าวและให้สัมภาษณ์สื่อหลายรอบยืนยันว่าตนเองบริสุทธิ์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันอะไรทั้งสิ้นโดยเฉพาะเรื่องของเส้นทางการโอนเงินอย่างที่เป็นข่าวอีกทั้งตอกย้ำว่าขบวนการสืบสวนของทิปสืบของทีมชุดสืบสวนคดีดังกล่าวมีการสืบสวนคดีที่ผิดหลักกฎหมายขั้นตอนการสืบสวนในการทำคดีโดยอ้างว่าตำรวจชุดทำคดีเว็บพนันออนไลน์มีเจตนาที่ไม่ดีกับตนเองมาโดยตลอดตั้งแต่ที่เริ่มมีคดีเกิดขึ้นใหม่ๆเมื่อปีที่แล้วสองห้าหกที่ตำรวจยกทัพใหญ่มาตรวจค้นบ้านของตัวเองโดยมีการปกปิดข้อเท็จจริงการขอหมายค้นกับศาลรวมถึงการออกหมายจับตำรวจที่เป็นลูกน้องในทีมของตนแปดนายต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ท่าทีล่าสุดของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าการให้สัมภาษณ์ของนายตำรวจทำให้สื่อเข้าใจได้ว่าถูกแจ้งข้อกล่าวหาหนึ่งสี่เก้าและหนึ่งห้าเจ็ด ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ผมเสื่อมเสียและทำให้ครอบครัวผมได้รับความเสื่อมเสียเรื่องนี้เป็นเรื่องของตำรวจทะเลาะกันถ้าหากจะเคลียร์ใจก็ไม่ควรจะเริ่มจะฝากไปถึงคนที่เป็นอีแอบเอาเวลาไปทำงานช่วยเหลือประชาชนจะดีกว่าแต่การที่มุ่งหมายที่จะทำ คดีเว็บพนันเพราะต้องการทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงคดีนี้อยู่ในชั้นอัยการและสำนวนก็ถูกส่งไปที่ปปชแล้วดังนั้นการออกมาให้ข้อมูลของผู้ที่มีอำนาจและเฝ้าโจมตีให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงขอให้หยุดและไปทำงานเสียดีกว่าฝากเตือนไปยังพนักงานสอบสวนในคดีเว็บเว็บพนันด้วยว่าขอให้ทำสำนวนอย่างตรงไปตรงมาเพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดปัญหาจะไม่มีผู้บังคับบัญชาคนไหนปกป้องและคงจะต้องมานั่งสู้คดีที่ถูกฟ้องร้องด้วยตนเองอย่างไรก็ตามแม้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และพลตำรวจตรีจรูญเกียรติจะไม่ได้ปิดห้องเคลียร์ใจกันโดยมีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ผบ.ตร.เป็นคนกลางแต่ปรากฏว่าในช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ผบตรมีหนังสือบันทึกข้อความด่วนที่สุดลงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เรื่องกำชับการให้ข่าวและการแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์การเผยแพร่ภาพต่อสื่อมวลชนโดยเป็นบันทึกข้อความถึงรองผบตรและนะครับจเรตำรวจนะครับผู้ช่วยผบตรและรองจเรตำรวจผบชผบชหรือตำแหน่งเทียบเท่าและผบกหรือตำแหน่งเทียบเท่าใจความใจความว่าด้วยปรากฏมีเหตุการณ์ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของตำรวจจากการให้ข่าวการแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์ของข้าราชการตำรวจซึ่งอาจสร้างความเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือคลุมเครือในประเด็นต่างๆต่อประชาชนและสังคมมากยิ่งขึ้นอันเกิดจากข้อมูลที่ไม่ชัดเจนหรือไม่สามารถเปิดเผยได้อย่างครบถ้วนเนื่อง ด้วยนะครับมีขบวนการขั้นตอนหรือข้อจำกัดทางกฎหมายระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นต้น อีกทั้งในบางประเด็นมิได้มีความจำเป็นหรือเกิดประโยชน์ต่อสาธารณะหรือเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานภารกิจของตำรวจแต่อย่างใดซึ่งตำรวจมีระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยประมวลระเบียบของการตำรวจไม่เกี่ยวกับลักษณะที่สามสิบการปฏิบัติเกี่ยวกับการให้ข่าวการแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์การเผยแพร่ภาพต่อสื่อมวลชนให้ข้าราชการตำรวจถือปฏิบัติแล้ว เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยและเป็นแนวทางในการปฏิบัติเดียวกันของการพิจารณาในการให้ข่าวการแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์จึงกระชับดังนี้ หนึ่ง ให้ปฏิบัติตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยประมวลระเบียบการตำรวจในเกี่ยวกับคดีลักษณะที่สามสิบดังกล่าวข้างต้นอย่างเคร่งครัดและให้ใช้วิจารณญาณประกอบดุลยพินิจที่มีพื้นฐานบนประโยชน์สาธารณะและภาพลักษณ์ขององค์กรเป็นสำคัญไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะของการบ่อนทำลายหรือมุ่งที่จะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เพื่อกระแสสังคมเพื่อบั่นทอนภาพลักษณ์หรือเป็นการปฏิบัติการของข้าราชการเพื่อสร้างความภาระเกื้อกูลเพื่อประโยชน์ส่วนตน สอง การให้ข่าวการแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์กรณีเหตุที่เกิดหรือประเด็นข้อพิพาทข้อสงสัยในการปฏิบัติงานระหว่างหน่วยงานของตำรวจหรือข้าราชการตำรวจด้วยกันทั้งสองฝ่ายหรือมากกว่านั้นให้ผู้รับตำแหน่งหรือผู้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าหน่วยงานให้นะปฏิบัติหน้าที่เป็นโฆษกของหน่วยงานเป็นผู้ให้ข่าวตามหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบโดยเฉพาะกรณีเป็นคดีความที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง ความมั่นคงหรือคดีอาจ อาญาสำคัญที่ประชาชนให้ความสนใจในวงกว้างและอาจส่งผลกระทบต่อนะครับตำรวจและนับถือปฏิบัติตามคำสั่งทั้งนี้หากการกระทำฝ่าฝืนในเรื่องที่กำชับไว้ดังกล่าวอันมีลักษณะเข้าข่ายของการกระทำที่เป็นความผิดวินัยอาญาและปฏิบัติ จะพิจารณาดำเนินการอย่างเด็ดขาดต่อไปเพื่อถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด การออกมาหย่าศึกและสั่งปิดปากทั้งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พลตำรวจเอกจรูญเกียรติ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และพลตำรวจตรีจรูญเกียรติให้ยุติการให้ข่าวการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของผบตรแม้อาจจะทำให้ศึกสีกากีที่ร้อนระอุดึกเดือดเลือดพล่านตอนนี้ลดความรุนแรงได้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคลื่นใต้น้ำในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จากการงัดกันเองของบิ๊กตำรวจก่อตัวขึ้นแล้วและเป็นคลื่นลมแรงที่ส่งผลไปถึงการแต่งตั้งผบตรคนใหม่ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนปลายปีนี้อย่างเห็นได้ชัดและที่แน่ๆเป็นการซุกอะไรเอาไว้ใต้พรมอีกหรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ